สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Blox Fruits Simulator ไม่ใช่ Blox Fruits อย่างเดียว และนี่คือ part 2นะครับ ผมได้ไปฟาร์มมาจนเวล 681 นะครับ รีค่าพลังไป 1 รอบ ถามว่า 1 รอบจริงไหมไม่จริงครับ รีค่าพลังไป 2 รอบ ตอนแรกผมไปเน้นที่พลังผลปีศาจนะฮะ แล้วมันก็มีไปลงกับดาบด้วย ใช่ ไปลงกับดาบ ไปลงกับพลังป้องกัน ผมไม่ได้ลงกับพลังโจมตีระยะประชิดเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าพลังงานมันอยู่อันเดียวกับอันแรก มันอยู่อันเดียวกับค่าพลังโจมตีระยะประชิดนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้อัพ ก็เลยรีไปรอบแรก ไปอัดที่ผลปีศาจไม่เอาดาบนะครับ ไปอัดที่ผลปีศาจพลังป้องกันแล้วก็โจมตีระยะประชิด แต่อัดไปที่ผลปีศาจประมาณเวลพันนะครับ ทีนี้ผมได้ผลพระมา อยากใช้ผลพระฟาร์ม ผลบูดด้านะครับ ฟาร์มด้วยพลังของโจมตีระยะประชิด ผมก็เลยรีรอบที่2ครับ ไปอัดค่าพลังโจมตีระยะประชิด แล้วก็ผลปีศาจไว้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ผลปีศาจด้วยนะฮะ มา อันนี้คือ part ที่2 ผม boost เวลา EXP ไปที่ 15 นาทีนะครับ boost คูณ2 EXP ตอนนี้ค่าพลังที่เก็บไว้ก่อนครับ ยังไม่รู้ว่าจะอัดอะไรดี เพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะตีแรง ผมไปเอาฮาคิมาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปโลก 2 อันนี้ให้ออฟ train ให้นะครับ ออฟเป็นคนสอนเล่นเลย เปิดฮาคิด้วย แล้วเราก็ใช้พลังโจมตีด้วยหมัด แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมีผลปีศาจที่แบบถาวรของโมจินะครับ มีผลปีศาจถาวรโมจิ แล้วก็บุดด้าถาวร แล้วก็ผลไลท์ถาวรนะครับ 3 อย่างสลับกันเอาจริงไลท์อ่ะตอนแรกผมเอามาฟาร์ม แต่หลังๆนี่เอาไว้เดินทาง <laughs> เอาไว้เดินทางอย่างเดียวนะฮะ ตอนแรกผมไม่เข้าใจหรอกว่าผลพระมันโกงไง แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วฮะ ดูดิ เขาวิ่งเข้าไม่ถึงผมเลย ไม่ต้องใช้อะไรเลย แค่ต่อยอย่างเดียว <laughs> แค่ต่อยแล้วก็ไปวิ่งไปใกล้ๆ ตอนนี้เราต้องรีบฟาร์มนะครับ เพราะว่าเรามีคูณ2ค่อนข้างจำกัดเวลา สักนิดนึง ณ ตอนนี้นะครับที่อัดคลิปไป ผมยังไม่ได้ลงคลิปแรกเลยนะ ตัดเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลง เราก็ยังจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ที่คนดูทุกคนเมนต์มานะฮะ เพราะว่าคลิปแรกยังไม่ได้ลงเลย <laughs> อัดคลิป2แล้ว อันนี้ผมใช้เวลาฟาร์มประมาณ 2 วัน หนักหน่วงมาก แต่ผมว่าคนอื่นน่าจะฟาร์มได้ไกลกว่านี้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าผมต้องทำงานด้วยก็เลยไม่ค่อยว่างฟาร์มเท่าไหร่ มาฟาร์มเฉพาะตอนเช้า มารับ quest ทำยาวๆไปครับจนเวล700 เดี๋ยวเราจะไปโลก2กัน เราเหลืออีกแค่2เวลนะครับ น่าจะ700หรือเปล่า ขึ้นแล้วครับ700เมื่อกี้มันไม่ขึ้นผมก็นึกว่ายังไปไม่ได้ ผมนึกว่าผมจำผิดนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไปที่คุกใช่ไหม ตอนนี้เราไปเปลี่ยนผลเป็นผลแสงก่อน เราจะเคลื่อนย้ายตัวเองไปที่นู่น นี่กลายเป็นดาวหางแล้วก็ไปเลย อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ คนที่เล่น Blox Fruits ส่วนมากส่วนแบบ 99.99% น่าจะรู้แล้วแหละว่าไปโลก2มันทำไง <laughs> แต่ผมตื่นเต้นที่ผมรู้อะ คุยกับคนนี้ปะ ไป พูดคุย พอเราคุยกับเขาเสร็จแล้วเราต้องไปที่เกาะน้ำแข็ง ไปที่เกาะน้ำแข็งเพื่อไปฆ่าบอสในเกาะน้ำแข็งนะฮะ ใช่ว่าอันนี้เกาะน้ำแข็งน่าใช่ เราจะได้ key มาสังเกตแถบข้างล่างตรงเลข4 เราจะได้กุญแจมาในการเปิด เข้ามาตรงนี้เราก็มาที่เดิมเลยฮะ ที่เราซื้อเกาะฮาคิ แล้วก็เรียนรู้เกาะฮาคิ แล้วก็กระโดด แต่ก่อนอื่นเลยเราขอเปลี่ยนผลกลับไปเป็นผลเดิมก่อน อันนั้นใช้ไว้ผลแสงไว้เดินทางเฉยๆ ไปแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งแปลง เข้าไม่ได้ เข้าประตูไม่ได้ เข้าประตูไม่ได้ มาแล้ว <laughs> ง่ายๆสบายๆโอ๊ยโดนแช่โดนแช่ดูดิเขาวิ่งเข้ามาไม่ได้อะเออ แค่นี้ฮะ แน่นอนเสร็จแล้วเราก็ไปคุยกับคนเดิมขอเก็บของก่อน ถึงแล้วเราก็มาคุยกับคนนี้ จึ๊บพูดคุย นี่ให้เราไปหากัปตันใหญ่ที่เกาะกลางเกาะกลางน่าจะทางนี้เปล่าวะนี่น่าจะเกาะกลางผิดแล้วเกาะกลางอยู่นี่ <chuckles> ให้เราไปบ้านข้างหลังสีส้มฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ นี่แล้วมาคุยกับบอสคนนี้กัปตัน ไปเราจะ teleport ไปที่ โลกที่2กันแล้วครับ อันนี้ก็ ถามออฟมา ข้อมูลทั้งหมดก็ซักถามออฟมาแล้วก็ YouTube ด้วยเป็นส่วนหนึ่งมาแล้วโลกที่2 <laughs> ออกมาได้สักที เปลี่ยนผลกลับเป็นผลเดิมก่อนครับมีอันนี้คืออ๋อช่างตีดาบพลังดาบเอา3ดาบเลย เราไม่ได้ใช้ครับเราตกแต่งไว้ข้างหลังเฉยๆ ตกแต่งเพื่อความสวยงามไปรับ quest ดีกว่า ที่นี่เราจะทำเป็นเผ่านะครับอีโวเผ่าใช่จากคลิปที่แล้วนะฮะเท่าที่ผมบอกว่าหูกระต่ายมาจากไหนผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับหลังจากเล่นคลิปนั้นเสร็จหลังจากคลิปนั้นแหละ ผมเล่นมาเรื่อยๆครับเพิ่งรู้ว่าหูกระต่ายมันคือเผ่าเผ่าหนึ่งครับเป็นเผ่ามิง ผมก็ตกใจผมนึกว่าผมเผลอซื้อหูกระต่ายข้างนอกมาตอนแต่งตัวและตอนนี้นะครับผมก็น่าจะพอใจกับเผ่ามิงอยู่พอสมควร ผมมองว่าไม่รู้ว่าเผ่าไหนมันดีสุดแต่ก็ขอความคิดเห็นของทุกคนละกันสำหรับใครคิดว่าเผ่าไหนดีที่สุดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยฮะเดี๋ยวผมอาจจะสุ่มเผ่าเพื่อไปอีโวเผ่านั้นๆนะครับเพราะว่าจริงๆคือผมหลายจิตหลายใจนะครับไม่รู้จะเล่นเผ่าไหนดีเผ่าเงือกก็น่าเล่นนะครับเผ่ามิงก็น่าเล่นมันมีกี่เผ่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะลึกผมต้องศึกษาอีกเยอะเลยนะฮะมาเรามาลุยกันผมไปดูมานะครับว่าก่อนนี้มันมีพวกขายเรียนรู้ทักษะของ skill ของซันจิด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนน่าจะอยู่ทางแถบนู้นปะ ไปดูกันก่อนเราไม่ทำภารกิจเรามาเอาของก่อนเลยตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่5 ล้านบาทครับที่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ ที่มี ไปเขาจะขายเราไปเหอะ <chuckles> เพิ่งมาก็มาซื้อเลยนี่จะมี3คนให้เลือกผมไม่รู้ว่าไหนอันไหนคืออะไรมั่งจินเบย์เหรอซันจิดีกว่าผมชอบ 150,000เหรอแป๊บหนึ่งขอดูราคาก่อนยิ่งแพงยิ่งแพงน่าจะยิ่งดี 750,000นี่ 150,000 750,000อันนี้ล่ะอ๋อนี่คือตัดสายฟ้า <chuckles> ไม่ใช่ตัดสายฟ้าจินเบย์ดีกว่าเหรอจินเบย์แล้วกันฮะจินเบย์แพงกว่าผมไม่รู้ว่าไหนมันดีกว่าอ่ะฮะ นี่ไงนี่ไง ไปเรากลับไปทำภารกิจกันดีกว่ากลับไปที่เดิมเราต้องมารับ quest ตรงนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนกลับเป็นบุดด้าก่อน ใช้งานเครือภาคีด้วย เวล700ให้ไปฆ่าใครเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่น่าจะทางนี้บ้างเครือภาคีหมวบอ่ะนี่ไงแปลงร่าง ตี <laughs> โกงมากอะดูดิ โอ้โห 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 เต็มหน้าจอ skill เวล up ไม่ใช่ skill ความชำนาญของ หมัด up แบบรัวๆจัดหายไปไหนแล้วอ่ะ หมดแล้วเหรอ ตอนนี้เรายังตีเข้าอยู่นะครับ ผมจะเก็บ skill ตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เรายังตีเข้าอยู่ ถ้าเมื่อไหร่ตีไม่เข้าเราค่อย up นะครับ จริงๆที่ผมเก็บไว้ผมอยากแบ่ง up ไปที่ผลปีศาจด้วย เพราะว่าอยากใช้ผลปีศาจสู้เหมือนกันนะไปเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ผมถึงเวลก็โอ้ ตอนนี้ผมถึงเวล 926 นะฮะ พอดีเวล 925 เราจะสามารถจัดการ เจ้าบอสได้นะครับ บอสน่าจะอยู่ตรงกลางฝั่งนี้ นั่นน่าจะอยู่ตรงนั้น รับ quest แล้วไป บอสตัวนี้เป็นไงกันบ้าง มาดูกัน เขาจะ drop ของหรือเปล่าเอ่ย ฮัลโหล โอ้ อ๋อ เขาเรียก ที่เป็นพลเรือตาบอดอะ ผมไม่รู้ชื่อ เอ๊ะ เออ โอ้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  what เออนอนเลย ตาย เราได้อะไรมา นี่ได้ดาบมาครับ ได้ดาบกับแร่อุกกาบาต แล้วก็ได้เวลมาอีกเยอะเลย 4 3 เวล 3 เวล ตอนนี้เรามีค่าพลังอยู่ที่ 108 อัพเลือดก่อน มาเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มเลเวลต่อ เพราะว่าผมอยากลงดันมากเลย เอาจริงๆ อยากได้ fragment ฟาร์มจนเหือดแห้งครับผม <laughs> ไป quest ใหม่ได้แล้วก็คือเกาะนู้นนะครับ น่าจะเป็นเกาะซอมบี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่จริงๆผมยังไม่ได้เก็บ mastery ของ ผลโมจิเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะตายไหมผมยังไม่ได้เปิดใช้งานเลยอะตั้งแต่ซื้อมามัน ย้ายที่ เอา <laughs> ติดคือ ไอ้น้อง <laughs> สุดยอดจริงๆ กระเด้งกลับมา <laughs> dash ไปก็ได้ เดี๋ยวเราเช็ค checkpoint กันครับ save point เรียบร้อย ยืนยัน ไม่ได้เก็บเลย <laughs> ความชำนาญเวล 40 เราใช้ quest ตีกับซอมบี้นะครับ เวล 950 ได้ EXP 19 ล้านเลยเหรอเขาตีเราไม่เข้าครับ เราสามารถเก็บ mastery ได้ เอ้า ตีแรงไป <laughs> ผมฟาร์มมาถึงที่เลเวล 1212 ครับผม และผมสามารถลงดันได้เลยนะครับ เพื่อเอา เงิน fragment ไหมเขาเรียกว่า fragment มั้ยไปซื้อพวกหมัดมังกรได้แล้ว แล้วก็สุ่มเผ่าอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วผมก็ไปสุ่มปีศาจผลปีศาจมาเรื่อยๆนะครับ เก็บไว้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาลงดันกัน เพื่อเอาเงิน fragment นะครับ ไปซื้อหมัดมังกรมาฟาร์มนะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะหาวิธีการ evo เผ่าด้วยครับ แต่ยังไม่รู้นะว่าผมจะใช้เผ่าอะไรดี แต่ก็น่าจะ evo เผ่ามิงไปก่อนนะครับ แล้วอาจจะทำให้ผลตื่นด้วย เพราะว่าผลหลับอยู่ <laughs> ไม่น่าเล่นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ